ตื่นตีสี่ไปวิ่งกันจ้า วันนี้เราไปกันที่นครนายกบุกเขาตีนไก่ไปทดลองเดิน trail นะ นี่มาถึงคนก็เยอะมากเลยมากันเป็นคาราวาน นี่ทุกคนต้องพกน้ำและกล้วยไปด้วยนะ เพราะมันเดินเหนื่อยมาก เราจอดรถที่รถที่น้ำตกกระอางนะ แล้วก็สำรวจเส้นทางที่นี่มีน้องหมาเยอะมันมาก อากาศดี แล้วก็มีเขาหลายเขาความสูงก็ต่างระดับกันไป บอกเลยว่าเตรียมตัวมาดีๆ เพราะมันอากาศดีก็จริงแต่มันเหนื่อยมากๆเลยเนี่ย เหมือนโดนลากขึ้นไป คนที่แข่งรายการร้อยแก่งแข่งอึดอะเรายอมใจเขาเลยเนี่ย จังหวะเดินขึ้นนะ ถึงแม้มันเป็นเนินที่ดูราบ อันนี้เราทำคอนเทนต์สักนิดนึงทำเป็นสวีทแต่ก็ไม่ได้สวีทเพราะเหนื่อยมากๆ คืออากาศดีธรรมชาติดีมากแล้วก็เอ่อมีน้ำตกมีอะไรให้ดู อันนี้เรากำลังจะไปน้ำตกสลัด สละใดนะ เนี่ยน้ำตกสวยมาก แล้วก็คือชมธรรมชาติได้แป๊บหนึ่งก็เดินลงมาต่อเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย แล้วเราก็เดินลงมาคนเดียว เพราะว่าเขาแยกย้ายกันไปวิ่งกันแล้วนะ เราก็ไม่เป็นไรสู้ชีวิตเดินลงมาคนเดียวแบบบ่นบ่นเบื่อเบื่อจริง ๆ มันก็ไม่แย่เพราะว่าข้างทางมันสวยมาก มันมีทั้งธรรมชาติให้เราได้เสพนะ แล้วก็นี่มาอีกที่หนึ่งจะเป็นไปที่ทางเขาหัวหมวกนี่มีหันมาค้อนเราผู้นำทางของเรา โอเค เพราะว่าเราพูดมากไปหน่อย แต่ว่าภาพรวมดีมากเลยนะ พอมาขึ้นมาได้สัมผัสธรรมชาติ ใครอยากไปทดสอบข้อเขาก็ไปกันเลยจ้า เตรียมสมรรถภาพร่างกายดีๆ
จบรูทนี้เราโดนไปประมาณ สิบ กิโลพอดีสนุกมากไปลองกันจ้า